มีจริงๆนะนรก ไม่ใช่หลอกเด็ก แต่ภพภูมิมันซ้อนกันอยู่เต็มไปหมด นรกไม่ใช่อยู่ใต้ดิน ไม่ใช่อยู่ใต้ดิน มันแยกกันด้วยเลเวลของจิต จิตเราอยู่เลเวลไหนก็อยู่ตรงนั้นนะ ไม่ต้องมุดลงไปในดินเป็นเทวดาก็ไม่ต้องมุดไปในอากาศเป็นมิติ ของจิต เวลาเราจะตายมันจะมีนิมิตนะ นิมิตดีหรือนิมิตร้าย จิตก็ไปตามนั้นแหละ แล้วแต่จิตดวงสุดท้าย จิตดวงสุดท้ายของชีวิตนี้ กับจิตดวงแรกของชีวิตถัดไปพบชีวิต ชาติต่อไป